同乜鬼嘢啊？
กราบสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมบุญเรืองสล็อตนะวันนี้เราก็มากับทุนหกร้อยบาทนะกับเกมมาจองเวรมาจองกรรมสองของเราเหมือนเดิมนะปาไปที่
收晒我啲靚牌。
bet
三講我頭喺度，問你驚未？
สิบบาทกันเลยดีกว่านะ โอ้เมื่อวานโคตรเอาไอ้เหี้ยแตกไปหมื่นหนึ่งไอ้เหี้ยโคตรสุด วันนี้มาดูกันว่าหกร้อยเราจะไปได้ขนาดไหนโอ้โห
东园一点红。
โอ้โหเหี้ยหนึ่งหนึ่งบาทสภาพขอร้องเออมาห้าอืมไม่มีดูห้าโคตรเยอะ โอ้โหห้าเยอะก็เท่านั้นขออีกฟองหนึ่งได้ไหมล่ะชายอีกฟองหนึ่งแน่โอ้โหเฮีย มาอย่าเพิ่งไปคาดหวังกับมันมากอย่าเพิ่งไปคาดหวังกับมันมากอย่าเพิ่งอู้ขออีกฟองหนึ่งขออีกอือ เฮีย ไม่คาดหวังก็ผิดหวังอยู่ดีแม่ไอสัตว์ โอ้โห
二条。
มาสองสองไหลไปวายคู่ภาษาจีนสองสี่เรียบร้อยโอ้โห โอ้โห ทำไมมันไม่แตกวะดูสอง สองกับห้าโคตรสวยเลยเมื่อกี้โอ้โหมา
东园一点红。
พยอดชาย พยอดชายยังไงพยอดชายอย่างเงียบสิโอ้โหพยอดชายห้าขีดภาษาจีนสีเขียวโคตรเยอะ โอ้โห ไม่ได้วะโอ้โหโอ้โห มา ลูกรัก อือหือ มาจองเวรมาจองกรรม ยังไงไม้แรกกระแทกใจสองไหลไปหนึ่งทีแล้วก็สามโอ้โหสามช่องแรก โอ้เสียดายสามช่องแรกทำไมไม่มาวะอือหือ มา สองพ่อหนุ่มสองพ่อหนุ่ม สามนะพ่อหนุ่มอือหือกูเป็นอะไรกับสามวะเนี่ยสามช่องแรกเนี่ยไม่เคยจะได้เลยไอ้ห่า โอ้โห โอ้โหไอ้สาม ไอ้สามหวายคู่ไอ้สาม สามนี่สามไหมล่ะมึงโอ้สองโอ้ย สองอือดูสองกลมสองกลมก็ได้สองขีดก็ได้อะ โอ้โห ถ้าสองขีดแตกนะมันจะเป็นวายไงมันจะได้ไหลต่อ โอ้ภาษาจีนภาษาจีนขอละภาษาจีนนะ อือห้ามาทำไมวะ โอ้โห โอ้ โอ้ยสองสองกลมจังหวะนี้สองขีดไหลไปสองขีดไหลไป วายมา อือหือวายอุตส่าห์มาแล้วไม่ได้เฮียอะไรเลย โอ้สภาพ สุดท้ายสุดท้ายท้ายสุด โอ้โหเฮียบาทเดียวจะรู้ว่ามาได้อยู่อือหือว่าไม่ได้นะเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า โอ้โหเลขสวยนะเก้าเก้าด้วย ไป ไปที่ bet สามสิบกันเลยดีกว่าโอ้โหเฮียพันสาม มาหกร้อยได้พันสามแล้วว่ะ ไปพ่อหนุ่ม อือหือมาห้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 า แน่ โอ้โหห้านี่ไงห้าเอาห้าไอ้เหี้ยแตกทีเดียวนี่นะ อืออือประชดกูหรือเปล่าวะไอ้เหี้ยโอ้โห โอ้โหวายสามตัววายสามตัวสามสามมาสองกลมสองขีดสองขีดไหลไปสามกลมสามกลมช่องแรกสามสามกลมทำไมไม่มาวะ นี่ไงสามโอ้โหเหี้ยเอาวายคู่เฉยเอาไหลว่ะสองขีดสองขีดสองอือดู มันอาจจะมีอีกตัวก็ได้นะเว้ยไข่อะเมื่อกี้ถ้ามันตกลงมาน่ะโอ้โห แม่งไม่มาเฉยวะห่ามเอ้ย ไอ้ห่าเอ้ย ไอ้ห่าเอ้ย โอ้โห ว่าไม่ได้เลยนะให้ด่านี่อือหือ ให้ด่านี่แตกดีที่หายเลยเฮียพอชมนี่ชมหน่อยนะไอสัตว์ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเออ โอ้ภาษาจีน แล้วก็โอ้โหเหงา ทิศโอ้โหไอทิศ โอ้โอ้โห โอ้โห อุ้ยโอ้โหภาษาจีนสีแดงนึกว่าจะเข้านะเมื่อกี้ โอ้ย กูอุตส่าห์ดีใจว่าแตกอยู่แล้วภาษาจีนสีแดงไอ้เหี้ยภาษาจีนสีแดงไม่มีนี่หว่าช่องแรกไอชิบหายโอ้โหมา พ่อหนุ่มพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มมาจองพ่อหนุ่มมาจองพ่อหนุ่ม โอ้โหพ่อหนุ่มมาจองมังกรทอง แล้วสามสามกับห้าอีกแล้ว อีกแล้วกูต้องได้ด่าสามอีกแล้วไอ้สามไอ้สามกับไอ้สองเนี่ยโอ้โห ไปจังหวะนี้ไปจังหวะ เฮ้ยไอ้เหี้ย เออเออเออ โอ้ยเหี้ยเหงาเกินเดี๋ยวเดี๋ยวเออ เออแตกบ้างเถอะโอ้โหเออแตกบ้างเถอะ โอ้โหเหงาเกินไอ้ห่า อือหือมา อุ้ย มาแค่ฟองเดียวมาแค่สองฟองมาสามสิ โอ้โห โอ้โหพระเจ้าชายกูไอ้เหี้ยมา ไปหมุนไป หมุนโอ้โหห้าห้าขีดห้ากลม ห้าขีดมาคู่กับห้ากลม โอ้โหเหี้ยสิบบาทดีกว่าเหี้ยเหลืออยู่ห้าร้อยสภาพจากพันกว่าโอ้โหกูจะรู้อ่ะโอ้โห เหี้ยเออวายคู่ภาษาจีนสองสีสามมา อุภาษาจีนสีแดงสามมาอุภาษาจีนสีเขียวเออสามมาดิสามมาดิโอ้โหฮะ ทำไมสามไม่มาวะ อือ
八
อือสองขีด สองขีด สองขีด โอ้โหห้าขีดมาทำควยแล้ววะ วายมาอย่างนี้วายมากับห้าโอ้โหหมดหน้าไปหนึ่งทีโอ้โหร้อยแปดบาท ตายอยู่ comeback หน่อยดิพนุ่มโอ้โหเฮียมันจะรูดกูคืนหรือเปล่าวะ เฮียโอ้โหถ้ามันถ้ามันตกลงไปเหลือห้าร้อยอีกว่ากูจะพอได้เฮีย ไป สามสองอืมสามกับสองอะไรก็ได้ สามกับสองอะไรก็ได้เฮียเออสองขีดสองขีดไหลไปสามสามมาดิสามมาดิอือเอ้ยอีกฟองหนึ่ง โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮียเออเอา โอ้โห
东园一点。
เดี๋ยวก่อนชายโอ้โห อะไรวะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยว โอ้โหมันจะรูดกูคืน ไอ้เหี้ย
东园一点。
วายวายมาอย่างนี้ อุ้ยอุ้ยโอ้โหนึกว่าจะมาอีกฟองหนึ่ง อือหือไม่ได้เลยนะ ไม่ได้เลยโอ้โหเออเอาเออเออ โอ้ยเหี้ยโอ้โหกว่าจะมาเหี้ยเหลืออยู่ห้าร้อย โอ้สภาพตกมาจากพันกว่าเหลืออยู่ห้าร้อย โอ้ยเหี้ยเกือบไม่รอดแล้วกู
东园一点。
ใช่ไหมหรือจะเกลือเหี่ยวเออมาสองขีดสองขีดมา สามสองกลมอือสามกับสองกลมไม่มาวะ โอ้โหเหี้ย โอ้ สามร้อยสี่สิบหก กับหกรอบสุดท้ายมา หกรอบห้ารอบไปแล้ว สี่รอบเหลือ เอ้ยแตกอยู่สองอืมสองก็ไม่มี โอ้โหไอทิศ โอ้โหไอทิศ เอ้าโอ้ยเหี้ยแตกแต่ไม่ไหลอะไรวะ โอ้โห โอ้โหสองกับห้าอืมอะไรอุ้ยฟองหนึ่งอีกฟองอืมถ้าจะแตก อู้ถ้าแตกได้อีกฟองหนึ่งโคตรสวยเลย เหี้ยน่าจะมาอยู่ น่าจะมาอยู่สอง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 อืมสองสองช่องสองน่ะ โอ้โห โอ้โหเหี้ย โอ้โห ห้าร้อยแปดสิบเก้าได้คืนอยู่เกือบไม่รอดเหี้ยโอ้โหสภาพ โอ้โหขึ้นมาพันเบ็ดสามสิบกูนึกว่าจะไปต่อนึกว่าจะไหลเหมือนเมื่อวานไอ้เหี้ย โอ้โหวันนี้
可以看到你的牌了哦。
โอ้โห เอาแค่นี้ดีกว่าเหี้ย เล่นต่อคิดในใจนะถ้าเล่นต่อเคยเป็นไงถ้าเล่นต่อนี่เสียคืนแน่นอนเลยวันนี้เอาแค่นี้ดีกว่าโอ้โห หากใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม
都谢啦。
เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ สวัสดีครับผม